بسم الله الرحمن الرحيم.
พี่น้องผู้ศรัทธาครับสิ่งที่จะทำให้เราเหล่านั้นได้ใกล้ชิดสวรรค์และเข้าสู่สวนสวรรค์นั่นคือความดีมากมายและหนึ่งในประการนั้นประการที่สี่วิธีการที่สี่คือการที่เราเหล่านั้นให้ความสำคัญโดยการอ่านอายะห์กุรซีเป็นประจำนั่นหมายถึงว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบีอุมามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันกอรออายะตัลกุรซีดุบรกุลลิศอลาตินมักทูบะตินลัมยัมนะฮู มินดูคูลินญันนะอิลลาอัยยะมูตบันทึกโดยนะซาอีนะครับแล้วก็หะดีษบทนี้เป็นหะดีษซอฮีฮ์อัลบานีด้วยนบีได้กล่าวว่า หะดีษบทนี้เป็นเป็นการพูดถึงความประเสริฐของอายะห์กุรซีนะครับพี่น้องคงจะรู้จักแล้วก็ได้อ่านกันอยู่เป็นประจำนะครับนบีกล่าวว่าผู้ใดก็ตามที่อ่านอายะห์กุรซีนะครับอายะห์กุรซีนี้อยู่ในสุเราะห์บะเกาะเราะห์อายะห์ที่สองร้อยห้าสิบห้า ทุกครั้งหลังละหมาดฟัรดูพี่น้องครับผู้ใดก็ตามที่อ่านอายะห์กุรซีทุกครั้งหลังจากละหมาดฟัรดู จะไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางเขาไม่ให้เขาได้เข้าสวนสวรรค์นอกจากความตายเท่านั้นนั่นหมายถึงว่าเมื่อเขาตาย เขาก็จะได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอนฉะนั้นไม่มีสิ่งใดเลยที่จะมาขัดขวางยับยั้งเขาที่จะไม่ให้เขาเหล่านั้นได้เข้าสวนสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่เป็นการ พูดถึงความประเสริฐของอายะห์กุรซีฉะนั้นส่งเสริมอย่างยิ่งแด่พี่น้องทุกคนนะครับที่มีความสามารถหรือไม่มีความจำเป็นอะไรเลยนะครับหลังจากละหมาดแล้วให้กล่าวอิสตัฆฟาร์ กล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์และหลังจากนั้นนะครับก็มีการอ่านอายะห์กุรซีทุกครั้งหลังละหมาดฟัรดูถือว่าเป็นสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและท่านนบีก็บอกกับเราแล้วว่า เมื่อเขาตายไปนั้น เขาจะได้เข้าสวรรค์อย่างแน่นอน